บ่มี
สวัสดีครับ สุขุสุขคนสมองสุบอนครับพบปอกับช่องบอแอดยายฝนคือเก่าครับมื้อนี้ พอกับอาทิตย์ง่วงงามเมื่อครับคือเก่าครับ บ้านทวีผลตำบลนาวาอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับผม น่าเพิ่นมีงัว มาโชว์ตัวหนึ่งครับมื้อนี้เพิ่นสิปล่อยครับ อ่ะไปส้มของเพิ่นเบิ่งเลยเบิ่งเลยครับ ว่าสิงามปานใดเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราครับพี่น้อง ไปครับพี่น้องไปเบิ่งน้ำกัน อ้าวไปครับพี่น้อง โอ้งามเติบอยู่แล้วเนาะเอาเปิดไปเลย
เปิดสามสิบหกห้าร้อยครับ
สามหมื่นหกพันห้าร้อย
ครับ
อืมอาทิตย์ว่า สามหมื่นหกพันห้าร้อยครับผม เป็นงัวเพศแม่เนาะ
เนียนครับ
อายุอานาม
ปีสี่เดือนครับ
ปีสี่เดือนครับพี่น้องนี่ครับ โอ้แม่สาวเนาะ
เมียสาวน้อย
ปีสี่เดือน อ่า สิบหกเดือนพอดีครับพี่น้องโอ้ หนังนั่นนะ ว้าเขาทาได้ครับพี่น้องมึงเนี่ย เอ้ยงามงามงามทองอ่างดี โอ้ราคานี่ หายากครับพี่น้อง งัวนี่โอ้
เครื่องดำมัด
เออ หูดำ หูดำปากดำนะ เบิ่งเบิ่งน้ำกันครับพี่น้อง ราคาเพิ่นเปิดไว้สามหมื่นหกพันห้าร้อย มาเบิ่งน้ำกันว่าสิสมราคาเพิ่นบ่ครับ อันอยู่นิ่งๆหลายอยู่นิ่งๆเพิ่นสิไล่ตาผู้เพิ่นส้มน่ะนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึง
หัวงามเลยวะ
บุ้ยเครื่องดำครับพี่น้องนี่ครับ เครื่องดำขาดขาดำกกขาใหญ่ครับพี่น้อง อืมนี่ครับพี่น้อง อ่าขาทกขาถอนบ่มีเนาะ
บ่มีครับ
อ่า นี่ครับ มีตุ่มมีติ่มบ่ เคยมีเคยมีประวัติเป็นโรคบ่นี่
เป็น เป็นตะมูมัน
โอ้ อ่าโรคเพิ่นก็เคยเป็นผ่านมาแล้วครับหายแล้วเศร้าแล้ว ยังแต่ร่องรอยนิดๆน้อยๆครับสองสามตุ่ม นี่ครับ ยังอยู่เบาหยัดแนมเห็นอยู่สองสามตุ่มนี่ละ แต่ว่าก็ สามคนแหละครับฉีดวัคซีนเรียบร้อยคัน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 ผ่านมาแนวนี้ ภูมิต้านทานเรียบร้อยครับพี่น้อง นี่ครับ เครื่องดำ ขาดำหางดำ สาวหน่อยกับเพิ่นก็ เอ่อหาง บ่มีเล็กน้อยครับ อย่าหางเจ้าของบ่เพิ่นนี่เนาะ
เมียน
<laughs> กกหางใหญ่ๆครับพี่น้องบุ้ยเป็นไงครับแดงจึงครึ่งครับพี่น้องแดงดีแดงดี นี่เบิ่งทายางเพิ่นโลดครับบ่มีขาทุกขาถอนครับพี่น้อง อาทิตย์รับประกันไม่ กัดเป็นหยังขึ้นมาให้อาทิตย์โลดครับ <laughs> อาทิตย์ว่าห่วยเจ้ายังกันวะว่าซั่นนะติ อ่าสนอกสนใจก็โทรมาหาอาทิตย์ได้ครับเบอร์อยู่ใต้จอนะครับพี่น้อง สนอกสนใจก็ได้ งัวกับอยู่บ้านทวีผล ตำบลนาวาอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับผม อ่าติดทางดำใหญ่เลยเอ้ยทางดำเลยครับ ไปมาสะดวกครับ นี่ครับ โดดแลนบุญบันบุญบันปู้นี่ครับ อ่าก็จากตื่นแน่ครับจากตื่นกล้องแน่จังหน่อยอยู่ เพิ่นก็บ่ค่อยออกจากคอกเนาะนี่ครับ นี่ครับ เบิ่งน้ำกันครับพี่น้อง เบิ่งรายละเอียดต่างๆน้ำกัน เอาแอดก็สิค่อยๆพาเบิ่งครับนั่น อ่าหน้าตาทางหน้าตาดีได้อครับพี่น้อง งามดีอยู่ นะโอ้ ครับ ครับเนาะ
ตื่นกล้องได้เพิ่น
อืมตื่นกล้องอาทิตย์ว่า เอาจังไดกะ โทรมาสอบถามมึงเทื่อนึงครับรายละเอียดต่างๆก็ได้ กะเบิ่งกันไปตามนี้ครับ ผมก็บ่รู้ว่าสิอธิบายจังไดอีกลึงบือมีครบอืม นี่ครับ โอ้ยส่วนสูงลืมตัวละห่วย โอ้ยโทษโทษโทษครับลืมลืมส่วนส่วนส่วนสูง โอ้ ประมาณร้อยยี่สิบห้าบวกครับพี่น้อง ฮะ ถึงอยู่บ่สามสิบ
ร้อยเท่าเจ็ดนี่แหละประมาณ
เนาะประมาณร้อยเจ็ดครับพี่น้องบ่บ่เกินร้อยสามสิบอ่า บ่เกินนี่
เป็นงัวแม่สาว
เป็นงัวแม่สาว สาวสาวอ้อๆเลยครับพี่น้อง เอ้ยซิ่งซิ่ง เอาไปเลี้ยงเอาไปเกียร์อีกจักเดือนสองเดือนกะสมได้เนาะ แม่นบ่หรือสามเดือนบ่
นั่นละประมาณนั้นละ
อ๋อ ราคานี่ โอ้ผมว่าน่าฟังครับ เอาไปเลี้ยง จักหน่อย คุณอีกจักหน่อยได้การครับพี่น้องผู้ใดเพิ่นที่มีหม่องหญ้าได้หลายเนาะ นี่ครับ อืม เบิ่งรายละเอียดนำกันต่างๆครับ ไปครับพี่น้องขอบบุญขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม ต่อกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ